ได้พระศิวลีเก่าโบราณมาหนึ่งองค์นะครับ นี่ search ดูในเน็ตแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเนื้อไม้ ทารักทาทอง จริงๆไม่ใช่ เพราะว่าผมเคยเล่นสมัยก่อนผมซื้อพระเป็นพิมพ์นั่ง เป็นพิมพ์บัวเข็มนั่ง หลายองค์ หลายองค์เลย เป็นลักษณะเนื้อหาเดียวกันเลย ก็เราสามารถจินตนาการได้ว่า พระองค์ที่เป็นพิมพ์อื่นแต่เนื้อหาเดียวกัน แต่เนื้อหาเดียวกัน ก็จะเป็นกุเดียวกันได้ ก็คือกุวัชนะสงคราม กุวัชนะสงครามเป็นพิมพ์บัวเข็ม เนื้อเดียวกันอะไรเหมือนกันทุกอย่าง เขาจะเป็นพวกเนื้อว่าน เนื้อว่านปั้นพิมพ์ขึ้นมา ปั้นพิมพ์ขึ้นมาหรือมีบล็อกอะมีบล็อกกดมาแล้วก็ใส่ไม้ลงไปทารักแล้วก็ลงบอลทองลงไปก็ไม่พลาดหรอกครับ ไม่พลาดหรอกเป็นกุวัชนะสงครามเป็นพระศิวลีครับองค์นี้น่าใช้มากๆเป็นพระเก่าพระแก่ยุคประมาณรัตนโกสินทร์ตอนต้น เพราะว่าสมัยก่อนน่ะคนไทยเวลาไปรบชนะพม่าหรืออะไรมาก็กวาดคนเข้ามาอยู่แถวแถวนี้แถวในเมืองกรุงเทพอ่ะก็มีคนมอญติดมาด้วยคนมอญเขาก็จะนับถือศาสนาพุทธแบบเคร่งครัดมากๆเขาก็จะสร้างเจดีย์สร้างพระสร้างอะไรแล้วแต่เป็นศิลปะมอญแบบพระบัวเข็มและนี่ก็เป็นพระศิวลีที่เขาสร้างไว้ฝังกุไว้ที่วัดชนะสงครามเป็นศิลปะของชาวมอญนะครับอันนี้ใช่แน่นอน เป็นพระที่เนื้อว่านลงรักปิดทอง ความเก่าอายุหลายร้อยปีเขาก็จะปินะฮะปิแต่พวกนี้ไม่หักนะครับไม่หัก ปิถึงข้างในเลยปิถึงข้างในเลย ไม่หักเก่าอายุหลายร้อยปีอ่ะ200 ปีนี่เอาไว้ที่หลัง200 ปีนี่เอาไว้ที่หลังเขาเหมือนว่าจะจิ้มเสียบบูชาไว้ยังไงมันถึงมันจะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนเหล็กแหลมหรือเสียบไม้อะเสียบไม้หรือยังไงไม่รู้เนี่ยเสียบไว้แต่อันนี้เป็นพระศิวลีน่าใช้กว่าพระบัวเข็ม พระบัวเข็มก็เล่นกันอยู่พันนิดๆอันนี้ก็ถ้าเขารู้ว่าเป็นกุวัชนะสงครามน่าจะมี 2,000 อัพอ่ะน่าจะมี 2,000 อัพแต่ว่าเขาเล่นเป็นไม้แกะลงรักก็จบกันอยู่ 1,600 1,700 1,800นะ search หาดูอะ search หาดูอันนี้สวยสวยงามมากๆอันนี้เป็นของไทยแน่นอนบาง search บางที่เขาขึ้นเป็นพระศิวลีของไทยใหญ่จริงไม่ใช่นะครับไม่ใช่ในกุวัชนะสงครามแน่นอนแน่นอนเลยนี่กุวัชนะสงครามแน่นอนสวยด้วยความสูงประมาณ4 นิ้วครึ่งถึง5 นิ้วไม่เกิน5 นิ้ว4 นิ้วครึ่งถึง5 นิ้วไม่ใหญ่บูชาได้ก็ถือว่าเป็นพระยุครัตนะอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็ได้ อันนี้เป็นหลังยัน ข้างหน้าก็จะเป็นคล้ายๆพระปิดตา คล้ายๆพระปิดตา จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่มันเก่าเก่าขึ้นไขเลย เนี่ยมันเก่าขึ้นไขแบบ เก่ามากๆอ่ะเก่ามากๆนี่เก่ามากๆแล้วขึ้น เป็นยันเหมือนยันโต๊ะกังอ่ะ เหมือนยันโต๊ะกัง บางคนเป็นบอกเป็น วัดลวกบัววัดลวกบางคนบอกพระเท้าพระเนียงแตก บางคนบอกเป็นอันนั้นอันนี้โอ้ไม่รู้ได้เลย ผมก็เลยซื้อเอาความเก่ามาก็แล้วกันชอบความเก่านี่ ชอบความเก่าเก่าจริงแหละไม่ใช่เก่าของเล่นนะเก่าแบบเก่าจริงๆ ดูไขนี่ยังกะ ขึ้นเป็น เม็ดเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดพระเทมันขึ้นไขอย่างนี้แหละตะกั่วหนักๆเลย หนักๆเลยตะกั่วหนักๆขึ้นไขถ้าใช้หน่อยเปิดนี่ผมว่าจะสวยน่าดูเลยเนี่ยสวยน่าดูนะ แล้วก็ได้พระเนื้อสำริดมาหนึ่งองค์อันนี้ต้องคนที่มีเบสิกการดู พอสมควรนะเบสิกการดูพอสมควร แล้วก็ผมก็มาส่องดูเนื้อหานี่ปุ๊บเห็นไหม ผมดูเนื้อหามันจะมีเม็ดแดงๆเม็ดแดงอยู่ด้านในถ้าขยายหน่อย จะมีเม็ดแดงๆอยู่ด้านใน เห็นไหมมันขึ้นเป็นเม็ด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 เหมือนพวกสำริดของพวกหลวงพ่อทับวัดทองพวก เอี่ยมวัดหนังแต่มันเก่ากว่ามันเป็นเม็ดแดงข้างในแดงหมดเลยแล้วแดงออกแท้แดงแท้ไม่ใช่แดงเอาสีมาแปะนะ คือแดงธรรมชาติแดงแท้ แดงแท้อันนี้คราบไอ้สีดำๆนี่ก็คือคราบสนิมอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านนอกแล้วก็มีสนิมหยกอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่ง นี่ ขึ้นเม็ดแดงเม็ดแดงเม็ดแดงแดงแดงในด้วยแดงในแดงในเห็นไหม แดงแบบโหดๆอ่ะถ้าขูดออกมาข้างในก็จะแดงแต่ผมมีประสบการณ์การเล่นพวกเนื้อสำริดเนี่ยถ้าลักษณะผิวแดงเนี่ยเขาเรียกสำริดจำปาแบบเดียวกันเนี่ยข้างในจะแก่มันเป็นทองดอกบวบข้างในนะ ข้างในจะเป็นทองดอกบวบแบบเดียวกับองค์ผมเลยอันนี้ผมขัดออกมาข้างในก็แดงเหมือนกันเลย สีเดียวกันเนี่ยสีเดียวกันสีเดียวกัน สีเดียวกันเลย เป็นสำริดจำปาพวกนี้เป็นสำริดจำปาก็คือมันปะทุมาจากด้านในอ่ะคือมันสนิมกินอ่ะข้างในจะเป็นทองดอกบวบแล้วเวลาเราส่องมันจะออกเงาเงาวาวผมก็เอาอะไรที่ขัดล้างจานที่เป็นขัดออกหน่อยเนี่ยมันก็เห็น ความเงาเหลืองๆออกมา เงาเหลืองๆออกมาพอให้เราเห็นนี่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 เห็นไหมเห็นไหมมันจะสุกเหมือนพวกทองคำอ่ะแต่จริงๆเป็นทองเหลืองทองดอกบวบอะมันจะสุกๆอะสนิมของเขาก็คือสาแดงๆสนิมเขาคือสาแดงไม่ว่าจะเป็นพระยุค100 ปีที่แล้วหรือพระยุค700 ปี600 ปี500 ปีที่แล้วก็มันจะเป็นโลหะชนิดเดียวกันนะชนิดเดียวกันมันก็จะเป็นสาแดง ก็จะเป็นสาแดงแต่อันนี้ความเก่าเขามันเยอะความเก่ามันเยอะมันก็เลยเป็นสาแดงแบบเยอะอะถ้าขัดผิวดำออกมันก็จะแดงแบบอย่างนี้เลย แบบอย่างนี้เลย พวกพระเก่าพระโบราณมีอะไรให้เราศึกษาได้เยอะต้องคนเข้าใจคนเข้าใจมากๆนี่เห็นไหม เป็นสำริดจำปา สำริดจำปา สำริดมันมีหลายชนิดนะมีหลายชนิดบางคนเป็นอยู่ชนิดเดียวแล้วก็ไปตีของอีกชนิดหนึ่งว่าเขาเก๊ไม่ใช่นะครับคือเข้าใจไม่ครบวงจร แล้วพวกสำริดจำปาเนื้อในมันจะออกสี ออกเหลืองเหลืองแบบทองดอกบวบล้างออกมาบางองค์ล้างออกมาเหมือนทองเลยล้างใหม่ๆอาจจะดูซีดแต่พอล้างสักพักหนึ่งกลับมามันก็จะเป็นเหลือง เหลืองแล้วไม่ค่อยกลับด้วยนะนานกลับมากๆอ่ะนานกลับมากๆแต้มแดงๆขึ้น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 อันนี้นี่นี่ อันนี้ก็ต้องมี500ปีพวกนี้มี500ปีอันนี้เป็นศิลปะ ลพบุรีเป็นพระแผงปาฏิหาริย์ที่ว่าเขาเทเดี่ยวมาแผงปาฏิหาริย์ที่ว่าเรียงรายเป็น30องค์20องค์เรียงอยู่แถวล่างอ่ะ เรียกพระแผงปาฏิหาริย์อันนี้เขาต้องเรียกว่าพระร่วงนั่งเนื้อสำริดนะ พระร่วงนั่งเนื้อสำริดอันนี้ข้างในนี่เป็นทองดอกบวบ นี่ไอ้ฝ้าแดงๆเป็นสำริดจำปา แต่เรียกโดยรวมก็คือพระเนื้อสำริดนั่นแหละพระเนื้อสำริดยุคลพบุรีครับนี่เนื้อเดียวกัน เนื้อเดียวกันครับ วันนี้ก็มีความรู้กันไปคนละเล็กคนละน้อย <laughs> มาส่องสมเด็จอีกสักรอบเนี่ยชอบมากวันนี้จะแขวนองค์นี้แล้ววะ แขวนองค์นี้แหละเจ็ดชั้นแขนติ่งเจ็ดชั้นแขนติ่งเนื้อหนึบนุ่ม หนึบนุ่มมากๆหนึบนุ่ม รักเลยอ่ะรักเลยครับสวัสดี